EnergyMobileUnit กิจกรรมรณรงค์เพื่ออนุรักษ์พลังงาน วันนี้นะครับเราพามาที่โรงเรียนอีกหนึ่งโรงเรียนชื่อว่าโรงเรียนมุสลิมวังทองวิทยาตำบลคลองขะเมาอำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่นะครับ เดี๋ยวนะครับบังแฝดจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศของโรงเรียน และไปถามเด็กๆกันว่าเขามีวิธีการประหยัดพลังงานในโรงเรียนหรือชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างนะครับ ผมตามมาเลย น้องครับน้องครับกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
อ๋อเล่นคอมพิวเตอร์ครับผม
อ๋อกำลังเล่นคอมพิวเตอร์ และอยากจะสอบถามนิดนึงนะครับว่าเราจะมีวิธีการประหยัดพลังงานยังไงได้บ้าง
ครับ อ๋อหลังจากเล่นคอมพิวเตอร์เสร็จทุกครั้งนะครับให้กด shutdown เครื่องและปิดหน้าจอให้เรียบร้อย นี่ครับกดหน้าจอให้เรียบร้อยกดปิดหน้าจอครับผม
จะลองถามน้องกลุ่มนี้กันดูนะครับว่าเขาจะรู้หรือเปล่ามาครับ สวัสดีครับ น้องครับน้องครับ อยากที่จะสอบถามหน่อยครับว่า ถ้าพูดถึงพลังงานเนี่ยน้องนึกถึงอะไรครับ
นึกถึงแสงอาทิตย์ครับ
นึกถึงแสงอาทิตย์ใช่ไหมอ๋อแล้วถ้าจะถามว่าเราจะมีวิธีการประหยัดพลังงานยังไงบ้าง
ปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ได้ใช้ทุกครั้งครับ
ปิดเมื่อไม่ใช้นะโอเคเก่งมากๆเลยครับขอบคุณครับครับถามหน่อยครับถ้าพูดถึงพลังงานนึกถึงพลังงานเนี่ยนึกถึงอะไรกันบ้างครับ ไฟฟ้า
พลังงานลม
พลังงานลม
ทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่างเลย
แสงอาทิตย์
แสงอาทิตย์แล้วถ้าจะถามว่าเราจะมีวิธีการประหยัดพลังงานยังไง
เอ่อลดการใช้ไฟฟ้าที่ไม่จำเป็นค่ะ เหมือนพัดลมเหมือนแอร์มีบ้านไหนที่มีแอร์ก็ใช้ ยี่สิบห้าเอ่อองศาปกติค่ะ พัดลมอะไรที่แบบว่าเปิดตั้งเอาไว้ก็ปิดเวลาออกจากบ้านเราก็ปิดพัดลมให้เรียบร้อย
ขอบคุณมากนะ เราจะไปลองสอบถามน้องกลุ่มนี้กันครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าอยากจะสอบถามนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ครับ
ถ้าจะสอบถามว่าถ้านึกถึงพลังงานน้องนึกถึงอะไรครับ
นึกถึงไฟฟ้าครับ
นึกถึงไฟฟ้าคนอื่นนะครับ
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วมีวิธีการประหยัดพลังงานยังไงบ้างครับ
ก็คือแบบ เราก็ แบบต้องเมื่อใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเสร็จก็เราก็ต้องปิดให้เรียบร้อย
ปิดให้เรียบร้อย
ครับอย่างเช่นพัดลมหรือเตารีดหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆครับต้องปิดให้เรียบร้อยครับ
โอเคขอบคุณมากเลยเยี่ยมเลยครับขอบคุณมากขอบคุณมาก จะลองถามน้องชุดนี้ครับผมตามมา สวัสดีครับอยากสอบถามนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ถ้าพูดถึงพลังงานเนี่ยน้องๆนึกถึงอะไรกัน
รถไฟฟ้าค่ะ
หลอดไฟฟ้า
กังหันลมค่ะ
กังหันลมใช่ไหมครับ
โซลาร์เซลล์ค่ะ
โซลาร์เซลล์อ๋อแล้วถ้าจะพูดถึงว่าเราจะมีวิธีการประหยัดพลังงานยังไงเนี่ยพอจะรู้ไหม
เปลี่ยนจากรถไฟ
ถ้าจะสอบถามว่าเราจะมีวิธีการประหยัดพลังงานยังไงกันบ้างครับ
เปลี่ยนจากรถไฟธรรมดามาเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี ค่ะ
โอเคขอบคุณมากเลย ครับน้องครับกำลังทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
เตรียมสอบ
อ่านหนังสือเตรียมสอบขอเวลานิดนึงได้ไหม
ได้ค่ะ
ถ้าจะพูดถึงพลังงานเนี่ยน้องๆนึกถึงอะไรครับ
พลังงานน้ำค่ะ
พลังงานน้ำใช่ไหมครับแล้วเราจะมีวิธีการประหยัดน้ำยังไงได้บ้างครับ
น้ำที่ใช้หลังจากการซักผ้าแล้วเราสามารถนำไปรดน้ำต้นไม้ได้
โอ้โหนี่เป็นคำตอบที่เยี่ยมมากเลยครับผมจะลองถามน้องๆกลุ่มนี้กันดูครับผมสวัสดีครับสอบถามอะไรนิดนึงเลยไหมครับ
ได้ค่ะ
ถ้าพูดถึงพลังงานเนี่ยน้องๆนึกถึงอะไรกันครับ
พลังงานไฟฟ้าค่ะ
นึกถึงพลังงานไฟฟ้าแล้วเราจะมีวิธีการประหยัดพลังงานยังไงได้บ้างครับ
ก็คือการที่เราเนี่ยรีดผ้าครั้งละหลายๆชุดภายในครั้งเดียวเพื่อเป็นการประหยัดพลังงานไฟฟ้าค่ะ
น้องคนนู้นนะครับผม
หลังจากออกจากห้องเรียนปิดไฟและพัดลมทุกครั้งค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากเลยครับ